วันนี้นะครับ ผมจะมาอธิบาย อีกครั้งเน็ตๆเลย ไอ้เรื่องการปักธูป นะ ซึ่งตอนนี้ก็มีประเด็นอีกแล้วนะแค่ลุงพลปักธูปกลับ ก็หาว่า ต่างๆนานาผมอธิบายนะครับประเด็นเรื่องการปักธูปเนี่ยนะ ที่หาว่าไปลบหลู่ ศึกษากันนะครับเราต้องศึกษาครับเราอย่าฟังแต่ปากคนผมถามว่าที่เราไปฟังจากปากคนไอ้พวก เณรมั่งอะไรมั่งเนี่ยผมถามว่าไอ้บุคลากรเหล่านั้นน่ะ เขายึดติดอาชีพอะไรครับฮะอยากจะถาม คนเหล่านั้นเขาช่วยเหลือคนยังไงหรือครับ คนเหล่านั้นเขามีผลงานด้านไหนครับ ผลงานคือด้านขายฝัน เรื่องไสยศาสตร์เรื่องการลงนะต่างๆแล้วคนเหล่านั้นน่ะ เก่งเหรออยากรู้ ไม่มีอะไรที่เราจะต้องเชื่อถือหรือถ้าไม่เชื่อนะลองไปดูพระคาถาของไอ้พวกคนเหล่านั้นที่มันลงอ่ะเมื่อคลิปล่าสุดเนี่ย เอาอะไรไปจิ้มลิ้นผู้หญิงอ่ะแล้วก็ท่องแบบ เรื่องละมุกจักรเปรตอ่ะ นั่นหรือฮะคือคนที่ใช้ไสยศาสตร์นี่เหรอถ้าคนที่เขาใช้ไสยศาสตร์จริงๆอ่ะถ้าคนที่ไสยศาสตร์จริงๆฮะเขาจะไม่มาคุกคีกับใคร เขาจะไหม เขาจะไม่มาแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงมาลงใช้คำพูดลามกจบกับเปรตอะไร เกี่ยวกับเรื่องเอากันอย่างเดียว บ้านไม่ใช่คนที่เล่นไสยศาสตร์นะครับ แต่นั่นคือเขาเรียกแอบอ้างตนนะผมอธิบายนะครับสิ่งที่ผมแนะนำลุงพลน่ะ ก็บอกแล้วว่าการปักธูปกลับไอ้ตรงหน้าคำสาบานเนี่ย ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันหมายความว่าเพื่อให้ คำสาบานนั้นน่ะ ย้อนตกลงไปคนที่ทำคน หรือคนที่คิดไม่ดี ถ้าเราคิดดีอ่ะเราจะกลัวอะไร ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะเราไม่ได้ผิดเนี่ย และที่สำคัญน่ะลุงพลแกเป็นคนทำตอนนี้ก็เห็นชาวบ้านบางคนหาว่าจะไม่ให้หมอปลาเข้าไปหนึ่งหมู่บ้านผมถามว่ามันมีอะไรกันนักหนาเนี่ย เมื่อคุณไม่ผิดนะพวกคุณจะกลัวอะไรครับ เพราะไอ้คำสาบานที่เราปักกันนะเราต้องไปเล่นงานคนที่มันมี จิตใจที่คิดไม่ดีในการทำร้ายน้อง เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่าเราไปทำเนี่ยเราไปทำคนดีนั่นเพื่อให้ผลเนี่ยมันย้อนกลับไปไวๆกับไอ้คนที่มันคิดไม่ดีกับน้องที่มันทำร้ายน้องหรือไอ้พวกที่มีส่วนรู้ส่วนเห็น แต่นี่เปล่า ลุงพลเป็นคนปัก หาว่าลุงพลไปลบหลู่ ถ้าลุงพลนะไปลบหลู่โดยการไป ทำลายพระพุทธรูปหรือไปทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดิ หรือไปฉี่รถ หัวใครนั่นดินี่เปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ไม่ได้ฉี่รถอะไรด้วย ก็แค่ พูดคำสาบานที่ หนักแน่นที่มันกินใจเพื่อให้ผลคำสาบานนะมันเกิดสำลิดผลไวๆ แต่ คุณไม่ทำกันนะคุณเดือดร้อนอะไรกันผมถามแค่นี้ ลุงพลเป็นคนพูดและเป็นคนปาก ถ้าสิ่งไม่ดีลุงพลก็ทำลุงพลก็ต้องรับ และเราไม่ทำเราจะเดือดร้อนอะไรแทนลุงพลผมถามแค่นี้ ก็ผมบอกลุงพลว่าลุงพลทำแบบนี้เลยเพื่อให้ผลมันสำลิดไปถึงไอ้คนที่มันคิดไม่ดีกะน้องไอ้คนที่มาทำร้ายน้องจนเสียชีวิต แต่วันนี้เปล่า ใช้กฎหมู่ฮะเหนือกฎหมาย ใช้ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ นะผมอธิบายนะครับการสาบานนะครับและมันเกิดผลเนี่ยตามความเชื่อของพวกเราเนี่ย เขาบอกว่าต้องสาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญ การปักธูปกลับนี่แหละฮะนั่นคือมันจะย้อนกลับไปถึงไอ้คนที่มาทำร้ายน้อง เข้าใจกันนะครับ ไม่ใช่เป็นการลบหลู่ แต่ถ้า ไปทำลายวัตถุดิ พระพุทธรูปพวกนี้ดิ ไปฉี่รถดิ นี่เปล่าไม่ได้ทำนะ แต่ก็มีประเด็นอีก ที่มันมี เคสหนึ่งที่กินขนมแล้วติดคอ ขนมเข่งอะไรเนี่ย แล้วติดคอถ้าจะไม่ผิด ก็มีคนเนี่ยเอาธูปดอกเดียว ไปปักตรงหน้าศพ นั่นแหละครับเขาเรียกการสะกดวิญญาณ เห็นไหมมันต่างที่ต่างวาระ มันต่างที่ต่างวาระกันนะฮะ ตอนอันนี้ลุงพลน่ะไปปักแล้วก็ไม่ใช่ธูปดอกเดียวธูปน่าจะประมาณ9ดอกเห็นไปกรัมผมไม่ได้นับว่ากี่ดอก ไม่ใช่ธูปดอกเดียวด้วย แล้วนั่นคือสาบานกะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าธูปดอกเดียวฟ้าหมายก็รู้แล้วมันเกี่ยวข้องกับศพ เข้าใจนะครับว่าการปักธูปดอกเดียวการจุดดอกเดียวเนี่ยคือการเรียกวิญญาณของคนที่เสียชีวิต นะครับ เข้าใจนะฮะ อยากจะศึกษานะเราต้องรู้ว่าอย่าคิดว่าไอ้นั่นมันแต่งตัวมีรูปประคำสักทั้งเต็มตัวแล้วต้องเกิดความเชื่อถือผมถามไอ้คนที่มาให้ข่าวนะคนพวกนี้เขาทำอะไรอ่ะ มีหมอดูก็มี อาชีพของเขาคืออะไรขายฝัน เขาเคยลงพื้นที่เหมือนผมไหม ฮะ คนเจ็บป่วยหาโรคไม่เจอเนี่ยเขาเคยลงไหมก็ไม่เคยนะแต่แม่งรู้ดีหรือถ้าไอ้พวกที่รู้ดีเนี่ยผมท้าเลย ลองมาช่วยเหลือคนแบบผมไหมว่าสิ่งที่คุณทำกันอยู่เนี่ยมันช่วยเหลือคนได้ ในการที่ทำให้คนเนี่ยหมดทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยช่วยได้ไหมอยากรู้ อันนี้ไม่ได้ท้าทายแค่อยากอธิบายฟังย้ำๆเน้นๆนะครับ การปักธูปตรงหน้าคำสาบานเนี่ย ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เพื่อให้ผลเนี่ยมันย้อนกลับไปถึงไอ้คนที่ทำ แก่คนที่มีส่วนร่วมในการทำ แล้วเมื่อพวกคุณไม่ได้ทำอ่ะผมถามว่าคุณจะเดือดร้อนอะไรกันนักหนา ฮะหรือใครมาปั่นหู ถ้าเป็นคุณเป็นคนทำนี่ไม่ว่านี่ไม่ได้ทำแต่บอกไม่เห็นด้วย หมอปลาให้ลุงพลลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลบหลู่ตรงไหนฮะอะไรที่แสดงถึงความว่าลบหลู่แต่ไอ้ที่ปักธูปดอกเดียวเนี่ยไอ้ดอกเดียวเนี่ยพันเนี้ยเนี่ย ตรงจุดคนตายหรือหน้าศพคนตายนั่นแหละ อาจจะเป็นการสะกดวิญญาณอาจจะนะ ถามว่ามันถึงอาจจะ บางคน อาจไม่รู้เรื่องไม่รู้วิธีการก็อาจจะปักเล่นก็ได้โดยไม่คิดถึงว่านั่นคือการสะกดวิญญาณในแค่บางคนนะ แต่ถ้าบางคนมันรู้อ่ะเช่นโดนฆาตกรรมต่างๆมันก็ต้องรู้เลยว่าต้องทำยังไง นะแต่ ผมก็เห็นคลิปนะ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งไอ้ปักธูปไอ้บนเขาตรงจุดน้องชมพู่ตายอ่ะอันนี้ผมยังคิดหวังดีเขาเลยนะ ผมคิดว่าเขาเนี่ยคงจะกลัวธูปเนี่ยมันไปไหม้ บนป่าบนเขา อันนี้ผมยังคิดดีนะฮะผมบอกว่าผมเห็นมีคนส่งให้ผมเยอะมากว่าตอนที่ตรงน้องตรงผู้ตายมีคนอ่ะเอาธูปปักแบบนี้ปักลงดินอ่ะ ผมยังคุยกับเขาเลยผมคิดว่าเฮ้ยพี่เขาอาจจะคิดว่า ไม่ให้ไฟเนี่ยมันลุก เขาหรือเปล่านี่คือความคิดผมนะผมยังคิดดีอยู่นะฮะอันเนี้ย คือผมจะบอกว่าเราต้องแยกแยะด้วยเราต้องแยกแยะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสถานการณ์และที่สำคัญทุกคนรู้หมดเลยสิ่งที่ลุงพลไปตรงนั้นน่ะ สิ่งที่ลุงพลไปสาบานวันนั้นน่ะคนรอบข้าง ขนาดท่านเจ้าวาดน่ะยังเคย คิดไม่ดีกับลุงพลเลยอ่ะตามที่เสนอข่าว ทั้งที่ไม่ใช่อ่ะอ้าวนั่นหนึ่งจริงไหมอันนี้ไม่ได้กล่าวอ้างก็ผมดูในเนื้อหาข่าวอ่ะ สอง ก็รู้ว่า คนพวกนั้นที่ไปอ่ะไม่พอใจลุงพล ผมถามว่าถ้าทุกคนตัวเนี้ยอยู่ในสถานการณ์ลุงพลเนี่ย ทุกคนจะแก้ปัญหายังไงการประชุมต่างๆลุงพลก็ไม่ไปกล้าปะทะเพราะไม่อยากมีเรื่อง แต่มันที่สำคัญเขาหาว่าผมเนี่ยไปสร้างความแตกแยก ผมอยากอธิบายผมสร้างความแตกแยกตรงไหน ผมไปช่วยเหลือครอบครัวลุงพลเนี่ยผมไปทำพิธีกรรมอะไร ผมยังไม่ได้ไปทำพิธีกรรมอะไรบ้าบอคอแตกอะไรเลย ฮะ ไม่มี มีแต่วันที่ไปเจอตรงน้องอย่างพวกแค่จุดธูป แค่นั้นไม่มีพิธีกรรมที่จะมาเส้นวงเส้นว่าอะไรสักอย่างเลย ไม่มีเลย เข้าใจไหม แล้วผมไปสร้างความแตกแยกตรงไหนผมไปยุแยงตะแคงรั่วเหรอ ฮะ ผมแค่ไปปกป้องคนดีๆอย่างลุงพล ก็มีหาว่าเฮ้ยหมอปลา แค่ปักธูปก็ มาลงมาศึกษาลงมาทำเหมือนผมนี่เลยคุณจะรู้ บอกแล้วอย่าฟังจากน้ำลายคนคนเราเนี่ยเขาให้ดูที่อะไรการกระทำไม่ได้ดูที่การแต่งกายไม่ให้ดูที่คำพูด ไม่ให้ดูที่น้ำลาย คนน่ะต้องดูตรงนั้น เข้าใจไหมก่อนที่เราจะว่าใครอ่ะ เราต้องไปศึกษาเราต้องไปสัมผัสกับคนคนนั้นเขาก่อน ไม่ใช่ว่าพูดเอามัน เข้าใจไหมมันไม่ใช่เข้าใจนะครับ ย้ำนะครับว่านี่คือผมอธิบายนะครับถ้าปากทูบมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้1 1 2 3เป็นแบบนี้ อย่าคิดว่าทุกคนน่ะ จะเลวเหมือนเราสิครับฮะบางคนเขาอาจจะไม่เลวอย่างเราก็ได้ไอ้พวกคนดีอ่ะที่ชี้คนอื่นเขาว่าเลวเนี่ยมันใช่เหรอครับ แต่คนที่เขาไม่ได้เลวเขาไม่เคยชี้พวกคุณเลวเลยนะ หรือบางคนเขาอาจจะเลวก็ได้ แต่ผมถือว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาเลวแต่ไอ้พวกที่ตัวเองมันเลวอยู่เนี่ยแล้วไม่ยอมรับว่าตัวเองเลวเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยน่ากลัวก็เหมือนไอ้พวกที่คิดว่ากูคือคนดีแต่ความจริงเปล่ากูคือคนชั่ว คนดีนะเขาไม่ยกหางตัวเองขึ้นหรอก เขายกไม่เป็นหางอ่ะ แต่ไอ้พวกคนเลวบางคนเนี่ยมาต้องให้คนรอบข้างคอยยกหางให้เฮ้ยมึงยกยอนะกูคือคนดีแต่พวกนี้สังเกตง่ายให้ดูที่การกระทำอย่าดูที่ฐานะ อย่าดูที่การแต่งกายอย่าดูที่วงชาติตระกูลนะครับตอนนี้มันดูไม่ได้หรอกให้ดูที่ตัวบุคคลคนนั้นว่าพฤติกรรมมันเป็นยังไง เข้าใจไหม ย้ำนะนี่คืออธิบาย แล้วที่หาว่าผมไปสร้างความเดือดร้อนใครเดือดร้อนผมถามว่าใครเดือดร้อน เอาง่ายๆเลย แค่ผมไปวันนั้นอ่ะผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย ผมไปให้กำลังใจใครลุงพลแล้วยังคุยกับแม่เขายังหากว่าแม่เป็นกำลังใจให้ ก็ยังถามก็ได้เลยแต่พอกลับมาผมโดนเล่นงานนะ ก็อ้างว่าเฮ้ยหมอปลา มึงก็ไม่แตกต่างกับหมอดูร่างทรงถ้ามึงเก่งจริงอ่ะ มึงต้องเสกลมเสกฝน ตอนนั้นผมพูดว่าคนเหล่านี้เหรอผมไม่เคยพูด เมื่อผมโดนเล่นงานผมก็ต้องปกป้องตัวเองดิผมก็ต้องปกป้องว่า ขนาด ผมว่าผมศักดิ์สิทธิ์นะแค่กระซิบหูนักข่าวมีคนร้อนแค่นี้ครับแค่นี้หมอปลาพูดแค่นี้ สร้างความแตกแยกตรงไหน พวกคุณเล่นกัน พวกคุณลุมคนเขาเนี่ย มันใช่เหรอมันมีกฎหมายนะครับคุณอย่าเอาว่าความคิดพวกคุณเนี่ยมันจะถูกต้องกฎหมายก็บอกแล้ว ถูกต้องแต่อาจไม่ถูกใจพวกคุณผมก็บอกแล้วลุงพลเราต้องทำด้วยความถูกต้องประเทศนี้เราต้องเคารพกฎหมายไอ้กฎหมู่ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกไอ้พวกกฎขึ้นมาเองอ่ะ แล้วผมก็คิดว่าเรื่องราวลุงพลอ่ะมันก็จะเป็นแบบความเชื่อแบบผิดๆแบบนี้ครับผิดแบบไหนรู้ไหม ผมเคยไปช่วยเหลือคนภาคอีสานนี่เยอะมากผมบอกไว้ก่อน อย่างเช่น ล่าสุดเนี่ยมีคนกล่าวหาว่าป้าคนนี้ยายทองเนี่ยเป็นผีปอบ ไอ้พวกอดีตผู้ใหญ่บ้านก็พาชาวบ้านมาขับไล่ยายทองออกจากบ้าน เนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่ทุเรศมาก ทีนี้ยายทองไม่ออกเมื่อยายทองไม่ออกอดีตไอ้ผู้ใหญ่บ้านตัวเนี้ย ก็บอกว่าถ้าคุณไม่ออก ยายทองแกต้องเอาเงินมาให้ฉัน200,000เพราะฉันเนี่ยจะต้องไปจ้าง หมอมาไล่ผีปอบออกจากแก ก็ยายทองแกไม่มีตังค์นะครับแกจ้างเอาเงินที่ไหนและแกก็มันเป็นผีปอบ แต่ก็มีกระบวนการ เป๊ะเลย อยากได้ผลประโยชน์จากยายทอง ที่ก็บอกว่าไม่ได้ด้วยเลขก็ด้วยกล มันหาแดกกันแบบนี้ครับสมัยนี้ สุดท้ายยายทองมาหาผม ผมก็บอกว่ายายทองไม่ต้องกลัว ถ้าใครโทษยายทองอีกอะ ผมก็ไลฟ์สดด้วยนะ คุยกัน แล้วก็หลายเคสที่มาหาผมอะ แบบเดียวกันโทษปู่ย่าตายายผีปอบและมีการขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ก็ใช้อะไรก็ใช้กฎหมู่ ก็ใช้ความคิดของตัวเองอะเพื่อหาผลประโยชน์จากคนเหล่านี้ แต่ก็แปลกถ้ายายทองยอมเสีย200,000และเอาเงินไปให้หมอผีพวกเนี้ยยายทองอยู่ได้ ก็มันหาแดกกันไปร่ำเป็นสันไงครับ ก็เหมือนกันตอนนี้เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ก็เหมือนแค่ที่ไปช่วยเนี่ย ต้องมีแกนนำตั้งคนสองคน เพื่อไล่คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว นะนี่คืออยากจะฝากนะครับอย่าทุเรศ อย่าคิดว่าเราเนี่ยวิเศษวิโส ผม ไปช่วยลุงพลที่ผมจะไปเนี่ย ผมไปบ้านลุงพลนะครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าฮะ ก็ตัวเองไม่ได้ทำผิดกันนะจะกลัวอะไร จะกลัวอะไรกัน ก็ที่ลุงพลก็แค่สาบานของลุงพลน่ะและเห็นที่ลุงพลแกพูดคำสาบานไหมมันหนักแน่นและใครลงที่แกไปเลยถ้าแกเป็นคนผิดอะแกไม่ได้เคยกล่าวว่าร้ายชาวบ้านแม้แต่คนเดียวแต่แก กล่าวหาไอ้คนที่มาทำร้ายน้องก็เมื่อพวกเราไม่ทำร้ายน้องและจะไปเดือดร้อนหาพระแสงอะไร ฮะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เราไม่ทำอ่ะเราจะเดือดร้อนทำไมอ่ะ เข้าใจเรื่องการปักธูปนะ ผมยังคิดในแง่ดีกับที่ผมดูคลิปนะว่าเขาคงกลัวไฟไหม้ป่ามั้งผมยังคิดอยู่แบบนี้นะตอนนี้เรื่องจริง นะไม่ได้คิดอะไรเลยก็เรารู้แล้วไอ้การปากท่งปากธูปเนี่ย ก็บอกแล้วสาบานมันอีกอย่างหน้าศพมันอีกอย่างหนึ่งมันคนละความหมาย นะไอ้พวกที่ให้ข้อมูลนะขอโทษทำอาชีพอะไรกัน ช่วยเหลือคน ได้เหมือนผมไหมอะแต่รู้ดีกันจังเลยถ้าทำได้มาเลย อยากจะพิสูจน์ด้วย อย่าดีแต่ปากอย่าดีแต่น้ำลายกัน โอ้โหลุงก็อย่างกับหมา โอ้โหพอคนไม่ไปให้ความร่วมมือก็หาว่ากลัวเขากลัวอะไรเขากลัวจะไปปะทะอารมณ์กับพวกคุณ พวกคุณเล่นกฎหมู่ไม่เล่นกฎหมายอ่ะเล่นความเชื่อของพวกคุณอ่ะ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยหมู่บ้านนี้มันไม่มีเรื่องไสยศาสตร์ แค่ปักธูปไปมึง ย้อนแย้งมากแค่ปักธูปดมดินก็ดูว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีเรื่องไสยศาสตร์แต่มึงกูเรื่องไสยศาสตร์กันนะมองดูอ่ะ สิ่งที่ตัวเองพูดกับที่ตัวเองทำอ่ะ ให้มันสมดุลกันอย่าให้มันแตกทางกันดิพอแตกทางปั๊บขอโทษ ชาวโซเชียลคอยจับผิดอยู่นะนี่เตือนด้วยความหวังดีนะ นักสืบโซเชียลเยอะนะ ครั้งแรกพูดอะไรไว้ครั้งต่อไปต้องพูดให้เหมือนเดิม เข้าใจนะครับ รักนะ FC ทุกคนนี่แหละหมอปลาต้องการพูดแค่นี้แหละ อธิบายเรื่องนี้จะได้เก็ต นะอย่าทำตัวเหมือนเคสหลายเคส นะเอากฎหมู่เอาพวกตนมาข่มเหงคน กลุ่มน้อย ฝากไว้ด้วย แค่นี้แหละ